สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องต่อนกเขาใหญ่ลำพูนนะครับ ขี่รถผ่านมาได้ยินเสียงนกเสียงกลางๆ จี๊ดจี๊ดตัวหนึ่งครับ แบบกลางกลางจี๊ดนะครับ กลางแบบกลางแบบยังไงอะ บอกว่าถูกกลาง กลางแหลมๆครับ เรียกทีๆเลย ได้ยินมันขันอยู่อีกฝั่งนะ ขวามือครับ ต้นไม้สูงๆ เห็นตัวนี้โล่งๆเลยลองใส่ดูครับ ขี่รถมาช้าๆครับ ยินเรียกทียิบเลย เรียกโคตรทีแล้ว เดี๋ยวลองจะด้านขึ้นดูครับ อะไรมาอีกนะครับ มาขันได้แป๊บเดียวเอง นกตื่นตื่น เงียบไป เสียวแต่เยี่ยวฮะช่วงนี้ มาแล้วครับ เป็นเสียงไอ จะเล็กก็ไม่ใช่จะกลางก็ไม่ใช่นะครับออกค่อนๆไปกลางๆหน่อยเสียงนี่ แต่ขันเรียกนี่โอ้โหทียิบเลย หูดีซะด้วย นั่นครับ เรียบร้อยครับ ไปเดี๋ยวไปดูเฉลยครับ เรียบร้อยครับ ตอนมันขันเรียกผมขี่รถมาตามทางนะครับ ช้าๆที่มันขันเรียกอยู่บนต้น ทียิบเลยขันเรียก ก็เลยมาต่อต้นต่ำๆใกล้ๆนี่ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวลงมาดูครับ ลงมาแล้วครับ สวยอยู่นะครับตัวนี้ ตัวสวยเลยแหละ เอามาดูครับ ตัวผู้แน่นอน นกเยอะครับแถวนี้ กี่กุกไม่รู้แต่สันนิษฐานว่าน่าจะหนึ่งกุกครับแถวนี้หนึ่งกุกขันเยอะเลย เนี่ย ฝีมือจะลั่นครับขันอยู่ได้สักพักนะครับกว่าจะ กว่าจะบินเข้ามาครับ ปากกว้างมากแถวนี้ จะสวยอยู่นะครับ ว่าโอเคเลยล่ะ เนี่ย ตัวนี้ถ้าทำนกต่อนี่โอ้โหเรียกทียิบเลย นี่ผมจะลองเอาไปขังดูก่อน ว่าปลานี้มันจะขึ้นเร็วหรือเปล่านะครับ ลักษณะอะไรอื่นก็บ่ค่อยมีนะ ธรรมดาทั่วไป โอเค นิ้วไม่พิการ เรียบร้อยครับ ตัวผู้แน่นอนครับแบบนี้ ตะเกียบนี่แข็งโป๊กเลยน่าจะแข็งโป๊กเลยแหละนะใช่จริงๆด้วย แต้มแหลกมาแล้ว เวลามีก็บอกเขาเยอะครับเดี๋ยว ลองหาดูเพิ่มอีกสักหน่อย ก็จะเข้าก็ ก็อย่ามากันนะเอาเรื่องเลยเจ้าล้านขันจะตั้งนานสองนานครับก็จะบินมาบินมาก็ แป๊บเดียวครับมาเมิน โดนเลย